โอ้ยเศร้าเสียใจ
พี่สุทธิเป็นอะไรเหรอคะ
ก็ผิดหวังอะสิที่ไม่ได้เป็นเพื่อนที่รักที่สุดของแก้วอะ ดันไปแพ้หมาซะงั้นอะ
<laughs> ถ้าแก้วเลือกพี่สุทธิแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นน่ะ ก็อาจจะไม่พอใจแก้วหรือต่อว่าแก้วก็ได้ แก้วก็เลยตัดสินใจเลือกไอโอดีกว่า
อืมก็ดีเหมือนกันนะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีคำกล่าวว่าสุนัขเนี่ยมันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์มาตั้งแต่โบราณแล้วนะ
อืม
พี่แก้วคะ
หืม
ป้าเอิบกับพี่อ้อยมาหาค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะน้องเล็กเด็กดีงั้นเดี๋ยวคุยกับพี่สุทธิแทนพี่ก่อนละกัน แก้วขอตัวไปหาป้าเอิบกับอ้อยก่อนนะคะ
อ่าตามสบายจ้ะ
พี่สุทธิคะ
อะอะไรคะ
ปลาอะไรตัวเหม็นเหม็นที่สุดคะ
อืม อ่าปลาร้าใช่ป่ะ
พิษยังจังเลยค่ะ ปลากระป๋องเน่าค่ะ
อะไรอ่ะ
พี่สุทธิเนี่ยไม่ทันสมัยเอาซะเลย เชย